สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้เรามา น้องมือใหม่นะครับหัดขับนะครับ เราจะมาถอยเข้าซองกันคลิปนี้เป็นการถอยเข้าซองกันนะครับ น้องกลัวมากๆกลัวการถอยเข้าซองยังไม่กล้าเลย นะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไปจอดที่หอก็ให้เพื่อนจอดให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่จอดเองเพื่อนบอกนี่ รถฉันและรถแกนี่ให้ฉันจอดเองนะครับตอนนี้คล่องนะครับทำเองได้คล่องปรือเลยมาดูกันครับผม นะครับ ถึงล็อกก็ดึงออกมาครับปึ๊บ พอครับด้านหน้า พอได้แค่ไหนแค่นั้น ปึ๊บได้หรือยังได้แล้วหมุนครับไม่ต้องรีบนะ ไหลเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆนะครับ เช็คฝั่งขวาฝั่งขวาเบียดไหม
ไม่เบียดค่ะ
มาเช็คฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายเห็นล้อแม็กก็ยัง
เห็นแล้ว
เข้าเงื่อนไขแล้วใช่ไหม
เขาไม่ขายแล้วไปได้เลย
รอรถตั้งตรงครับผมรอรถตั้งตรงอย่างเดียวเลยครับ ฟืบตรงหรือยังคืน แล้วมาตรงๆ เฮ้ยมันง่ายวะพี่ตั้ม ง่ายจังเลยเนี่ย
เทคเดียวจบ
เทคเดียวจบเลย มันทำไมมันง่ายอย่างนี้ดูสิฝั่งซ้ายก็ห่างฝั่งขวาก็ห่างจบเลยกระจกมองข้างเท่ากันจบนะครับ สัมภาษณ์นักเรียนก่อน
เรียบร้อย
นักเรียนไม่มั่นใจในการถอยเข้าซองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลยก็เลยมาเรียนเรื่องมาเรียนนะครับจริงๆ ดูคลิปหลายคนนะครับแต่ว่าเลือกผมเพราะว่าอะไรนะ
มีเทคนิคแต่ละอย่างให้แนะนำให้นักเรียน ค่ะมีวิธีแก้มีวิธีทุกอย่าง และได้ทำง่ายด้วย
ทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับครั้งแรกผ่านไหม ครั้งแรกได้ไหม
มีติดติดขัดขัดบ้างแต่ถอยได้
แต่ ถอยได้
ค่ะ
แล้วคิดว่ามันทำไมง่ายอย่างนี้ไหมเคยคิดแบบเอ๊ะ
เมื่อกี้
แบบเคยก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยถอยไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่กล้าเลยค่ะ
ไม่กล้าเลย
ใช่
ให้เพื่อนถอยให้ตลอด <laughs> ให้เพื่อนถอยให้ตลอดทีนี้มาเอง ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ง่ายเนาะ
พอได้รู้เทคนิค
ซึ่งจริงๆเทคนิคเนี่ย นักเรียนพอนักเรียนรู้ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้ว ปุ๊บพอทำไปจนคล่องเทคนิคเนี้ยจะหลอมรวมกลายเป็นความรู้สึก มันจะได้เลยนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัว ว่าจะท่อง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 แล้ว พอคล่องแล้วก็จะท่องท่องอยู่ไม่ใช่นะครับ เราท่องขั้นตอนให้ได้ก่อน ทำตามขั้นตอนให้เข้าใจแกนหลักของการถอยเข้าซองก่อนพอรู้ปุ๊บ พอคล่องปุ๊บไอ้ที่ท่องมาเนี่ยมันจะฟุบรวมกันเป็นความรู้สึกพอรวมกันเป็นความรู้สึกปุ๊บไม่ต้องท่องจำแล้วทำได้เองโดยอัตโนมัติเหมือนนักเรียนท่านนี้ เป๊ะเวอร์ครับผม อันนี้ผมสอนสองแบบนะ ตีวงเลี้ยวกับไม่ตีวงเลี้ยว
ค่ะ
เพราะที่หอไม่มีที่ตีวงเลี้ยว
ใช่ค่ะ
ก็ผมก็เลยสอนแบบไม่ตีวงเลี้ยวซึ่งก็ชอบไหม
ชอบ
ง่ายเลยนะ
ง่าย
<laughs> ง่ายเลยบอกนักเรียนบอกเฮ้ยพี่ตั้มมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมันไม่เคยมีใครมาสอนนะครับไม่เคยมีใครสอนมาก่อนตอนเรียนก็ไม่ได้เรียนแบบนี้พอมาเรียนปุ๊บง่ายเลยทีนี้เดี๋ยว พอมันง่ายจริงเนี่ยดูเหมือนว่าพี่ตั้มโม้หรือเปล่าพี่ตั้มโม้ไหม
ไม่โม้ค่ะ
ทำได้จริงไหม
ทำได้จริงค่ะ
เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งโม้จริงไหมไปดูกันครับ มาครับแบบตีวงเลี้ยวนะรถคันสีแดงกับคันสีเทาคันนี้นะครับวิ่งตรงมานิ่งๆครับ ตรงมานิ่งๆเลย ซองนี้ครับซองนี้ซองนี้ซองนี้เราจะเอาซอง
ตรงหน้าใช่ไหม
ใช่ครับผมให้เราตรงกับคันสีแดงนะตรงหรือยัง เอาคร่าวๆครับฝั่งซ้ายมีรถมาไหม
ไม่มี
หมุนมาครับ ไหลมาเรื่อยๆนิ่งดูอะไรครับเห็นอะไรครับ
เห็นป้ายทะเบียนค่ะ
โอเค ปึ๊บเห็นแล้วหยุดครับ
หยุดคือล้อตรง
อือฮึ
ล้อตรงแล้วเกียร์ถอยหลัง
โอเค ถอยมาครับได้หรือยัง
แล้วก็ ไปแล้ว
ไม่ต้องรีบนะไหลเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆครับ อือฮึ มือใหม่จะชอบรีบสาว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 ดึงๆกลัวไม่ทันกลายเป็นเบียดด้านข้างนะครับผม ฝั่งขวาไม่เบียดฝั่งซ้ายเห็นล้อแม็ก เข้าเงื่อนไขครับรอรถตั้งตรงครับผมตรงหรือยังครับ ตรงแล้วทยอยคืนไหลมาเรื่อยๆครับ ตรงมาครับผมเบียดไหมครับ
เบียดขวาหน่อย
เบียดขวาหน่อยนึงนะชะลอก่อนครับให้คันข้างหน้าให้คันเข้าไปก่อนนะครับรอให้คันให้คันที่เขารอรถเนี่ยไปก่อนเราก็ใส่เกียร์เดินหน้าครับแล้วก็คว่ำ
ฝั่งขวา
คว่ำไว้รอนะครับ ไหลมาเลยครับให้รถเฉครับ เฉแล้วคืนแล้วคว่ำ ต่อเนื่องปึ๊บได้หรือยังได้แล้วคืน ตอนถอยมาก็เช็คฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่าขนานไหมนะครับถ้าได้ก็ ไหลมาตรงๆนะครับด้านหลังมีเสาครับ มีช่องว่างไหม
นี่ค่ะ
ถ้ามีก็ไหลมาตรงๆโอเคเห็นไหมครับง่ายๆเลย หยุดเมื่อไหร่ครับ
หยุดเมื่อ ถึงรัดข้างๆค่ะ
โอเคพอครับ กระจกมองข้างเท่ากันจบเลยง่ายไหม
ง่ายค่ะ
สอนง่ายๆแบบนี้เลยครับผมนักเรียนสามารถทำได้ ถึงเราจะจอดแล้วเบียดไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเรารู้
เรารู้เทคนิค
จอดเบียดขวาคว่ำ
ซ้าย
เบียดซ้ายคว่ำ
ขวา
ง่ายเลยง่ายๆเลยเป็นมือใหม่มาเรียนผมพาทำแบบนี้เลย จากที่แบบ เก้ๆกังๆกระเป๋ากระป๊าบไม่กล้าคือผมต้องแบบ เห็นล้อแม็กหรือยังเห็นแล้วก็ถอยมาไม่กล้าถอย
ใช่ <laughs> กู
กลัว กลัว กลัวนะครับขนาดอันนี้เรียนอะไรนะเรียนวิศวะ
วิศวะค่ะ
เรียนวิศวะผมก็ต้องสอนแบบ flowchart นะเช็คเงื่อนไข condition ถ้าเข้าเงื่อนไขก็ไม่ต้องกลัวก็คือทำตาม flowchart ได้เลยนะครับ สอนถอยเข้าซองอยู่ดีๆออก flowchart เฉยเลย ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวให้ทำถ้าทำอีกรอบหนึ่งแบบตีวงเลี้ยวปุ๊บเดี๋ยวรอบหน้าแบบไม่ต้องตีวงเลี้ยว
ค่ะ
ก็จะเหลือแบบ ตีวงเลี้ยวกับไม่ตีวงเลี้ยวลองดูครับสอนแล้วทำได้จริงไหมไปดูกันครับ เดินหน้าออกจากซองนะครับผมนะครับวิ่งตรงๆมาดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหม ไม่มีกระจกมองข้างเลยหน้ารถครับหมุนมาเหลือบดูกระจกมองข้างท้ายรถพ้นไหม
พ้นค่ะ
พ้นกลับไปมองด้านหน้าครับแล้วเตรียมตัวทยอยคืนสวยงามมากๆครับอันนี้ใช้ได้ตลอดเลยนะครับผมกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับผม วิ่งตรงๆมาซิหาซองที่เราจะถอยเข้าซอง ด้านหน้าคันสีขาวกับคันสีดำมีคนอยู่ ไม่ตรงมาก่อนตรงมาก่อนตรงมามีคนอยู่ครับเอาซองฝั่งซ้ายนี้ก็ได้ซองนี้ เอาซองนี้นะครับผม วิ่งตรงมาแบบตีวงเลี้ยวก่อนนะ วิ่งตรงมาให้เรา ถึงนะครับ พอถึงปุ๊บ แล้วหมุนไปครับปล่อยเบรกด้วยจ๊ะ มีรถเข็นไหมด้านหน้าฝั่งขวาระวังด้วยนะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นพอครับ ทีนี้ไม่เห็นป้ายทะเบียนเลยได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับใส่เกียร์ถอยหลังครับ หมุนให้หมดเลยครับหมุนให้หมดเลยเพราะว่าด้านฝั่งซ้ายมันกว้างมากครับต้องหมุนให้หมดเลยครับโค้งมาเลยครับโค้งมาเลยครับ ฮะมีเงื่อนไขเพราะว่านี่ตัวแปร รถเข็นนะครับมีรถเข็นขวาง ไหลมาเรื่อยๆครับฝั่งขวาเห็นล้อแม็กหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
ไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆมีช่องว่างใช่ไหม
มีช่องว่างค่ะ
ไหลมาเรื่อยๆครับรอรถตั้งตรงครับผมเดี๋ยวค่อยมาเช็คอีกทีว่าเราเบียดไหม ถอยมาตรงๆนะครับถอยมาตรงๆวิ่งมาตรงๆเข้ามาในซองเช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่ามีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่างก็ถือว่าโอเคทีนี้พอเข้ามาในซองแล้วเราก็มาเช็คครับว่าเราเบียดไหม ฮะกระจกมองข้างเท่ากันถือว่าโอเคเบียดไหม
เบียดขวา
เบียดขวานิดเดียวนะ
ค่ะ
แก้ครับเดี๋ยวได้ ใส่เกียร์เดินหน้า <laughs> ไม่ต้อง ความซ้ายนะครับ มันเบียดนิดเดียวแล้วคืนเลยครับ แล้วความขวาแล้วก็คืนเลยครับ มันเบียดนิดเดียวทำนิดเดียวครับฮะ ใส่เกียร์ถอยหลังเช็คครับ เช็คกล้องมองหลังครับมีช่องว่างไหมเช็คกระจกมองข้างมีช่องว่างไหมท้ายรถกับเสามีช่องว่างถือว่าผ่าน ฝั่งขวามีช่องว่างผ่านรอกระจกมองข้างเท่ากัน ปึ๊บ
โอเค
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้คือ ถอยเข้าซองแบบ ตีวงเลี้ยวทีนี้เราไปดูถอยเข้าซองแบบไม่ตีวงเลี้ยวนะครับ ไปดูกันเลยครับ ออกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับวิ่งตรงๆมาก่อนนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายวิ่งตรงๆมาชะโงกดูฝั่งขวามีรถมาไหม
ไม่มี
ไม่มีรอกระจกมองข้างเลย ปึ๊บแล้วหมุนพวงมาลัยมาปึ๊บแล้วเหลือบดูครับ พ้นไหมถ้าพ้นปึ๊บกลับไปมองด้านหน้า นะครับ แล้วคืนล้อไหลมานิ่งๆฮะทีนี้เราจะเข้าซองนี้ครับแบบไม่ตีวงเลี้ยว ชิดซ้ายเข้ามานิดๆครับโอเคพอ วิ่งตรงๆมานะครับวิ่งตรงมาเรานับคันที่1คันที่2ครับตรงมาครับตรงมาปึ๊บนะครับให้สังเกตนะครับนักเรียนตั้งใจมาก <laughs> ได้แล้วครับผม หมุนให้หมดครับซองอยู่ฝั่งซ้ายหมุนซ้ายหมดครับโค้งมาเลยครับไหลมาครับ เช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับว่าท้ายรถเบียดไหมนะครับ
ค่ะ
บังไหมผมบังไหม
ไม่บังค่ะ
กล้องไม่บังนะ นักเรียนคนอื่นจะได้เห็นด้วยนะครับโค้งมาครับเราจะดูว่า ข้างรถเรานะครับกับข้างๆเบียดไหม
ไม่เบียดค่ะ
ไม่เบียดมาดูฝั่งขวาครับฝั่งขวาเห็นล้อแม็กหรือยัง
ยังค่ะ
เห็นหรือยังเห็นแล้วนะเบียดไหม
เห็นแล้วค่ะ ไม่เบียดค่ะ
ไม่เบียดไหลมาเลยครับไหลมาเลยครับรอรถตั้งตรงเลยครับ อาจจะเบียดขวานิดๆนะ แต่เราดูก่อนว่าได้ไหม ตรงหรือยังถ้าตรงแล้วคืนหนึ่งรอบสองรอบไหลมาตรงๆไหลมาตรงๆปล่อยเบรกไหลมาตรงๆนะครับ
เบียดขวา
เบียดขวาใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรครับ พอเบรกครับแก้เลยครับ เบรกขวาคว่ำซ้ายครับไหลมา ปึ๊บ เชละคืน คืนแล้วคว่ำ รถกวาดมาปึ๊บได้ ขนานใส่เกียร์ถอยหลังเช็ค กล้องมองหลังเช็คกระจกมองข้างมีช่องว่างกล้องมองหลังเข้าซองได้ ฝั่งขวามีช่องว่างไหลมาตรงๆครับผมรอรถตั้งตรงอย่างเดียว หยุดเมื่อ
กระจกตรงข้ามกับข้างข้าง
ยอดเยี่ยมครับสวยงามโอเค ง่ายๆแบบนี้เลยครับ
นี่
นักเรียน happy เลย รู้วิธีถอดเข้าซองตอนแรกไม่รู้วิธี
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้เลยนะครับไม่ได้ทำไม่ได้กลัวมากๆตอนแรกถอยเข้าซองเข้าเป๊ะเลยนะ ตรงปุ๊บยังไม่กล้าถอยเข้ามากลัว <laughs> ก็มันเข้ามาได้แล้วจะกลัวอะไรนะครับก็ดูสิด้านหลังมีรถเข็นไหมด้านข้างอ่ะมีช่องว่างไหมถ้ามี ช่องว่างเข้ามาได้เลยด้านหลังไม่มีรถเข็นถอยมาได้เลยก็ยังกิ๊กกักกิ๊กกักไม่กล้า <laughs> ตอนนี้สบายคล่องแล้วนะครับ
ค่ะ
ให้คะแนนครูตั้มหน่อย5ดาวให้กี่ดาว
5 ดาวเลย
5ดาวเต็มเลย
เต็มเลยค่ะ
โอ้โหให้เต็มเป๊ะเลยนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งในนักเรียนที่สมัครเข้ามาเรียนถอยเข้าซองนะครับก็ happy
ดีค่ะ
เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ให้เป็นแนวทางสำหรับในการถอยเข้าซองมือใหม่นะใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่า สบายรู้เทคนิคแล้วสบายทำได้ทันทีนะครับไร้กังวลผมอยู่ด้วยไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนไม่มีพาไปเบียดไปคูดเหมือนครูท่านอื่นไม่มีครับผมพาทำได้อย่างมั่นใจนะครับถึงนักเรียนจะไม่มั่นใจ แต่ผมก็พาทำให้มั่นใจได้นะครับ
ใช่ค่ะ
พอรู้แล้วว่าเงื่อนไขมันเป็นอย่างเงี้ยพอเข้าเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วไม่กังวลเลยครับทำได้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เป็นแนวทางนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับ จอยเข้ามาครับ ผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ จอยเข้ามาได้เลยนะครับ เป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ไม่มีความมั่นใจ ใครที่มีปัญหานะครับ ผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้ว กับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับ เยอะแยะเลย จอยเข้ามาครับ เข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไง เขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับ ทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมา เพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไง ใครที่ กำลังสับสน ใครที่ยังต้องการที่ปรึกษา ใครต้องการพูดคุย อยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับ ใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับ คุณครูที่สอนนะครับ พาขับรถอย่างเดียว วิ่งตรงๆอย่างเดียว ไม่เคยพาเลี้ยว ไม่เคยพาแซง ไม่เคยพาเปลี่ยนเลน ไม่เคยพาถอยเข้าซอง ไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มีเปิดไปได้กันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย